ดีค่ะยินดีต้อนรับคุณต้อมนะคะคุณต้อมพาเพลินนะคะยินดีต้อนรับนะคะช่องลุงป้าแฟมิลี่ยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณนะคะพี่เมษานะคะจากน้องเล็กนะคะคุณถาปณีจากยายวาดนะคะกำลังใจจากคุณมูดนะคะน้องกระท้อนนะคะเห็นชื่อแล้วอยากกินเลยเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากใช่ไหมใช่ใช่เนาะคะ น้องเล็กบอกว่าพี่ต้อมพี่ต้อมนะคะคุณถาปณีก็บอกว่ายายวาดจ้านะคะพี่มุดดีจ้าจากคุณสานะคะคุณต้อมบอกว่าสวัสดีครับทุกท่านนะคะสวัสดีคุณต้อมนะคะขอบคุณคุณต้อมนะคะขอบคุณมากๆคุณต้อมพาเพลินนะคะ น้องมินก็บอกสู้ๆนะคะน้องกระท้อนนะคะจากน้องเล็กนะคะ คุณสาก็ต้อมดีจ้านะคะคุณมุดก็บอกว่าคุณสาอาหารใต้สวัสดีครับนะคะน้องตายน้องตายนะคะจาก น้องเล็กนะคะผู้สาวเล่าขาว FC อินทนินสวัสดีค่ะคุณอินขอบคุณคุณอินนะคะคุณอินบอกว่าสวัสดีค่ะลุงป้านะคะขอบคุณคุณอินนะคะขอบคุณมากๆค่ะยินดีต้อนรับนะคะ คุณถาปณีก็บอกว่าคุณต้อมสวัสดีค่ะคุณต้อมบอกว่าสวัสดีครับทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณต้อมนะคะฝากคุณต้อมด้วยนะคะทุกท่านวันนี้คุณต้อมก็มาหาลุงป้าแฟมิลี่เป็นครั้งแรกนะคะฝากเป็นกำลังใจให้คุณต้อมด้วยนะคะทุกท่านค่ะ แอดกาก็ให้กำลังใจมานะคะน้องอ้อยอิงบอกว่าลบ44ขอบคุณมากค่ะคุณอินก็บอกว่าสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะจากคุณอินนะคะคุณอินผู้สาวเล่าขาวนะคะขอบคุณมากๆน้องเล็กบอกว่าผู้สาวเล่าขาวสวัสดีค่ะจากน้องเล็กนะคะบ่าวยศสวัสดีค่ะสวัสดีบ่าวยศนะคะขอบคุณบ่าวยศค่ะเสียบอลครับนะคะจากคุณมุดนะคะน้องอินสวัสดีค่ะจากน้องอ้อยอิงนะคะน้องอ้อยอิงสวัสดีครับจากน้องเล็กนะคะกำลังใจจากคุณย่านะคะบ่าวยศบอกว่าสวัสดีครับลุงป้าสวัสดีบ่าวยศนะคะกำลังใจจากยายวาดนะคะผู้สาวเล่าขาวสวัสดีค่ะจากคุณถาปณีนะคะผู้สาวเล่าขาวก็บอกว่าพี่เจนพี่เจนนะคะคุณอินก็ทักทายพี่เจนนะคะ น้องสวยใสนะคะจากน้องรอใจนะคะคุณต้อมให้กำลังใจมานะคะทักทายลุงรอบบ้านค่ะจากน้องอ้อยอิงพี่เจนจิรานะคะบ่าวยศสวัสดีค่ะน้องเล็กสวัสดีค่ะจากผู้สาวเล่าขาวคุณอินทนินนะคะคุณอินทนินก็เป็นครอบครัวเจแปนนะคะทุกท่านมาจากครอบครัวเจแปนนะคะหรือว่าช่องอินทนินนั่นเองนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ่าวยศสวัสดีค่ะจากพี่ถาปณีนะคะหลายน้องนะคะน้องเล็กบอกว่าหลายน้องใช่ไหมคะ คุณมุกบอกว่าคุณต้อมสวัสดีครับนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะบ่าวยศก็บอกว่าคุณอินนะคะ คุณมุกก็ทักทายคุณต้อมนะคะเดี๋ยวเพิ่งขออนุญาตใส่ประแจให้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกท่านทยอยใส่นะคะทุกท่านค่ะ โอเคนะคะ บ่าวยศด้วยนะคะใส่ประแจให้บ่าวยศด้วยนะคะ แล้วก็เหลืออีกใครอีกน้อยท่านหนึ่งเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆนะคะ แวบๆคุณต้อมใช่ไหมคะใช่ใช่ใช่ยังไม่ใส่ประแจคุณต้อมนะคุณต้อมดันคอมเมนต์เข้ามาอีกสักหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้ไม่เห็นนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆคุณอินก็บ่าวยศนะคะน้องเล็กนะคะบ่าวยศสวัสดีค่ะจากพี่ถานะคะ บ่าวยศบอกว่าสวัสดีครับคุณอินนะคะพี่ถาปณีสวัสดีค่ะจากคุณอินนะคะบ่าวยศสวัสดีครับจากน้องเล็กนะคะ บ่าวยศก็บอกว่าสวัสดีครับพี่ถานะคะสวัสดีค่ะบ่าวยศนะคะจากคุณอินทนินผู้สาวเล่าขาวนะคะ สวัสดีค่ะคุณมูดนะคะจาก คุณอินนะคะน้องแตงโมสวยกว่าทุกน้องใช่ไหมคะ ทำงานก่อนค่ะจากพี่สุกายขอบคุณพี่สุกายนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่สาวขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะน้องมะพร้าวอ่อนบอกว่าลบ45นะคะขอบคุณนะคะอย่าว่ากันหัวใจกอดๆมานะคะน้องมะพร้าวบอกว่าด้านๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะยังหาคุณต้อมไม่เจอนะคะ คุณต้อมดันขึ้นมาอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ประแจให้คุณต้อมเนาะ เดี๋ยวจะได้ใส่กุญแจให้คุณต้อมคุณต้อมจะได้ไปเที่ยวหาบ้านเพื่อนๆนะคะ น้องนินก็บอกว่าสวัสดีค่ะน้องมะพร้าวนะคะบ่าวยศก็น้องเล็กสวัสดีครับนะคะคุณย่าก็ให้หัวใจมาขอบคุณคุณย่านะคะขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ วันนั้นที่เพนบอกว่าที่บอกว่าจะให้คุณย่าสอนคุณย่าว่าที่ตรงไฮไลท์ใช่ไหมคุณย่ามันจะอยู่ขวามือของโทรศัพท์อะค่ะที่ตรงที่เราตรงอยู่ใกล้ๆกับไมโครโฟนนะคะที่เราจะปิดเสียงอะค่ะอันล่างสุดที่มันเป็นเหมือน translate อะค่ะคุณย่าเป็นเหมือน translate ที่เขาเอาเหมือนเวลาเขาถ่ายหนังใช่ป่ะ ลักษณะมันเป็นเหมือน translate อะค่ะเราจิ้มเข้าไปตรงนั้นนะคะหนึ่งทีแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะระบบเขาจะบันทึก5 นาทีให้เราเองค่ะคุณย่า มันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกับตรงที่เราปิดเสียงเปิดเสียงไมโครโฟนนะคะถ้าบางทีเราอยากจะปิดเสียงใช่ไหมคะมันจะอยู่แถวเดียวกันอย่าอยู่ล่างอยู่ด้านล่างอะค่ะเป็นเหมือน translate เวลาเขาถ่ายหนังอะค่ะคุณย่าเรากดเข้าไปตรงนั้นหนึ่งทีค่ะคุณย่าแล้วระบบเขาจะบันทึก5 นาทีให้เราเองค่ะที่เป็นไฮไลท์ค่ะคุณย่าค่ะ เพนว่าจะอัดคลิปให้คุณย่าเพนก็ยังไม่ได้ทำเลยค่ะคุณย่า เดี๋ยวเพนอัดเลยดีกว่านะคะ เพนอัดให้คุณย่าเลยดีกว่านะคะทุกคน ตำแหน่งนี้นะคะคุณย่าเห็นไหมคะตำแหน่งนี้นะคะ ที่มันจะมีกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ไมโครโฟนใช่ไหมคะแล้วก็มีไอ้ตรงนี้ใช่ไหมคะนี่เรากดเข้าไปตรงนี้ถ้าเกิดเป็นแนวตั้งมันจะเห็นเลยนะคะแต่ถ้าตรงนี้เราจะจิ้มไปที่ลูกศรตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะคุณ